สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม เราอยู่ในเกม Poke Saga กันนะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบสอง เดือน แปด กันแล้วนะครับผม สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเราเข้ามาดูกันเลย ในวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศฝนตกหนักมากนะครับผม ช่วง เก้านาฬิกาศูนย์หนึ่งถึง สิบเอ็ดนาฬิกาศูนย์หนึ่ง เราเข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับ มาดูในส่วนของเขตจับระดับต่ำเลยนะครับ สภาพอากาศฝนตกหนักมาก โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย มาดูในเขตจับระดับสูงเลยครับ สภาพอากาศฝนตกหนักมาก โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ ตัวที่ทุกคนรอจับก็มาแล้วนะครับ จะเป็นลูเกียตัวนี้นะครับผม สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย